ที่ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด
ช่าง10 โมงนะครับกรมศิลป์เนี่ยเขาไปตรวจแล้ว เขา เห็นว่า หนวดนะครับร5นี่หย่อนไปหน่อยเขาให้รอใหม่เลยครับทำใหม่ นี่คือความยากนะครับแล้วก็คนที่รับงานก็คงจะ อะไรนะ <laughs> ทำหลายรอบนะเพราะว่าลำบากเหมือนกันตอนแรกเราถึงไม่สามารถส่งงานได้ตามกำหนดนะครับเพราะเราให้กรมศิลป์นะครับจ่ายไป1.2 ล้าน ให้เขาทำหน้าที่ในการดูแบบในการควบคุมงานทำให้ดีนะครับ ส่วน ผู้รับเหมาก็คงจะต้องรับไปเนาะ ตามสภาพนะครับสำหรับองค์ใหญ่ ก็คงจะเป็นภารกิจของท่าน รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดท่านประภาสศรีจันเวียงนะครับที่จะต้องรับภารกิจในการดำเนินการต่อ ส่วนโคกหนองนานะก็อยากให้เป็นโคกหนองนาอยู่นะครับมีสองส่วนถ้าเราดูแล้วเนี่ยหนึ่งส่วนที่เราต้องใช้ระบบน้ำในการที่จะ ให้ เขียวนะครับมีสปริงเกอร์โดยใช้แรงดันน้ำนะครับผมก็อยากให้เป็น timer นะครับในการควบคุมดูแลไม่อยากให้ใช้คนเป็นหลักนะเพราะคนไปรถไม่ไหวหรอกครับให้ใช้ timer นะ ในการ กระจายน้ำส่วนที่สองก็คือใช้โคกหนองนาก็คือถ้าอยู่ริมสระทำโคกหนองนาเพิ่มเพื่อให้เป็น area ให้มันไหลไปทั้งอันนี้นะครับสุดท้ายก็ไหลลงที่เดิม นะก็คงจะอยู่ประมาณนั้น ซึ่งก็ขอเรียนว่าค่าใช้จ่ายในการที่จะ ทำอนุสาวรีย์นะครับ ก็คงจะเพียงพอแต่ที่ยังไม่เพียงพอก็คือว่าการทำภูมิทัศน์ที่สวยงามที่ผมพูดถึงซึ่งก็ใช้เงินจำนวนไม่น้อยเช่นกันนะครับ ก็ ท่านใดที่รับภาพไปนะฮะ ผมคิดว่าถ้าไม่สะดวกใจก็น่าจะเอามาส่งคืนทางฝ่ายรักษานะซึ่งผมก็ตั้งให้ตั้งทาง ปกครองดูแลเรื่องของพระกิ่งนะครับเพราะว่ามันต้องมี อะไรนะส่งมอบต่อไปเพราะว่าเราทำโดยแบบโปร่งใสนะครับในส่วนนี้ ท่านที่รับไปท่านไปอันนี้มานะครับท่านไม่มีหนี้แล้วผู้ว่าจ่ายหนี้จนหมดนะครับรวมทั้งร5ด้วยนะก็จ่ายหนี้จนหมดนะครับก็เหลือเป็นทรัพย์สินพูดง่ายนะที่จะ มีคนบูชาและเอาไปพัฒนาตามวัตถุประสงค์นะครับท่านก็อยากจะให้เห็นให้เกิดขึ้นและให้มีความเขียวขจี เป็นสารกลางที่สวยที่สุดนะครับ ในประเทศไทยก็ต้องขอขอบคุณพวกเรานะครับ พวกเราเองก็คงจะมีความภาคภูมิใจร่วมกันว่าในครั้งหนึ่งนะครับเราร่วมกันครับขอบคุณทุกคนครับขอให้ท่านกลับหลังหันนิดนึงครับ ถ่ายทางโน้นด้วย คนไปถ่ายนะครับไม่ให้มองเห็นธงชาติก่อนครับ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีอยู่ด้านหน้าครับเชิญครับ ครับเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับยืนด้านหลังท่านผู้ว่าเชิญครับ ครับเชิญครับ ครับขออนุญาตจัดแถวใหม่เลยนะครับครับสำหรับผู้ที่สวมหมวกนะครับปรับแถวมาด้านหน้านะครับให้ ด้านหน้าแถวขนานกันนะครับเรียนเชิญครับอสด้วยนะครับทั้งหมดจัดแถว นะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ
ทางนี้19ค่ะ อีก19ค่ะ
ตากล้องดูธงด้วยนะครับช่วงที่โบกสะบัดนะครับ
โอเคค่ะเรียบร้อย ตรงค่ะ ฝั่งนี้เถิบชิดเข้ามาเลยนะคะอสเถิบชิดเข้ามาเลยค่ะ
อสขยับเข้าไปครับ ครับขออนุญาตถ่ายภาพครับทั้งหมดแถวตรง ยกอก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขออนุญาตดูคนข้างหลังนะครับเป็นแถวหน่อยครับขออนุญาตครับเป็นแถวครับ หลบไปครับหลบไปครับขออนุญาตดูด้านหน้านะครับดูคนด้านหน้าครับถ้าท่านไม่ตรงท่านขยับเลยครับ
ดูแนว บล็อกก็ได้ครับนะครับถ้าท่านตั้งแถวไม่ได้นะครับขอให้ท่านดูแนวบล็อก นะครับ
ถ้าท่านเห็นหน้าผมก็หลบไปครับเห็นเฉพาะแถวหน้าครับ
บันทึกภาพนะคะ
ครับขออนุญาตถ่ายภาพครับ
เอาท่าปฏิหัตค้างไว้นะครับปฏิหัตครับ
ครับ
ครับเอามาตามลำดับคราวนี้มา เอาท่าวันทยหัตเลยครับ
ครับท่านที่สวมหมวกทำท่าวันเทหัตครับ
ไปถ่ายรูปสวยยังข้างหลังอ่ะ สวยแล้วนะ
ครับมือลง
เอาหมวก
หันหน้าหมวกไปด้านขวาครับ
นะครับขออนุญาตให้ท่านใช้มือซ้ายนะครับ ถือหมวกนะครับ ครับหันหน้าหมวกไปด้านหน้านะครับ
หน้าไม่ได้ มีท่า
ตอนนี้ก็หลังจากที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านพิจิตรบุญทัน ท่านได้ ส่งมอบงานแล้วก็ได้ เตรียมตัวครับที่จะ เกษียณราชการครับหลังจากที่ได้ ทักทายแล้วก็มอบมาแล้วก็ร่วมถ่ายรูปร่วมกันครับ นี่ก็เป็นหัวหน้าส่วนต่างๆครับที่มาร่วม ใน วันนี้ครับ วันนี้ทีมงานเพจข่าว Kon Surinทำดีเราก็มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ครับเป็นการกิจกรรมส่งท้าย ก่อนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านพิจิตรบุญทันท่านจะ เกษียณอายุราชการครับในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้ครับ เป็น นายทหารที่มาร่วม เกษียณครับ นะครับสำหรับจังหวัดสุรินทร์ครับ
ไม่ได้ไปไหนแล้ว
หลายท่านครับที่มาร่วม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ โอเคครับ